สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาหารสมอง พื้นที่เล็กๆ ที่จะช่วยให้คุณคิดให้ลึก มองให้กว้าง และเปลี่ยนวิธีคิดให้ชีวิตดีขึ้น อยู่กับคุณเหมือนเดิมครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันคือ ขยันผิดที่กี่ปีก็ไม่รวย ฟังดูเจ็บๆใช่ไหมครับ แต่ผมอยากให้คุณฟังให้จบ เพราะนี่อาจเป็นคำตอบของคำถามในใจคุณว่าทำไมเราถึงยังไม่สำเร็จสักที ทั้งที่เราก็ขยันแทบตาย ขยันเท่ากับรวย จริงเหรอ คนไทยจำนวนมากเติบโตมากับคำว่า ขยันแล้วจะได้ดี ขยันไว้เถอะเดี๋ยวรวยเอง ฟังแล้วอบอุ่นใจดีครับ แต่ในโลกความเป็นจริง ขยันอย่างเดียวมันไม่พอครับ ลองคิดดูครับ คนที่ทำงานก่อสร้างกลางแดดวันละ10 ชั่วโมง ขยันไหม ขยันมาก แต่เขารวยไหม ไม่ ในทางกลับกัน บางคนใช้เวลาทำงานเพียง 2-3 ชั่วโมงต่อวัน แต่มีรายได้มากกว่าเราเป็น 10 เท่า เพราะอะไร คำตอบคือ เขาขยันถูกที่ ขยันผิดที่คืออะไร ขยันผิดที่หมายถึง การทุ่มเทแรงกาย แรงใจ แรงเวลา ไปกับสิ่งที่ไม่มีโอกาสเติบโต หรือไม่มีระบบที่จะนำพาเราไปสู่ความมั่งคั่ง ยิ่งขยันก็เหมือนคนพายเรือในอ่าง พายแรงแค่ไหน สุดท้ายก็วนอยู่ที่เดิม ตัวอย่างของการขยันผิดที่ 1. ทำงานประจำที่ไม่มีการเติบโต คุณทำงานซ้ำๆทุกวัน ไม่มีการพัฒนาทักษะ เงินเดือนขึ้นปีละนิดเดียว ไม่มีโบนัส ไม่มีหุ้น ไม่มีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ต่อให้คุณขยันทำงานล่วงเวลาทุกวัน สุดท้ายก็ยังวนอยู่ในกับดักของรายได้คงที่ 2. ขายของแต่ไม่เรียนรู้เรื่องการตลาด บางคนขายของออนไลน์ทุกวัน ไลฟ์สด ตอบแชท ขนของส่งเอง แต่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องการตลาดหรือระบบขายอัตโนมัติ เลยต้องลงแรงตลอดเวลา และถ้าหยุดก็เท่ากับไม่มีรายได้เลย 3. ทำทุกอย่างคนเดียว คือ ขยันแบบไม่มีทีม คุณเหนื่อยคนเดียว จัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะคิดว่าไม่มีใครทำแทนเราได้ แต่ลืมไปว่า คนรวยสร้างทีม คนจนสร้างความเหนื่อย แล้วขยันถูกที่คือยังไงคำว่าขยันถูกที่ไม่ได้แปลว่าทำงานน้อย แต่หมายถึงเอาความขยันไปใส่ในที่ที่มีโอกาสขยาย ขยันพัฒนาตัวเอง แทนที่จะทำงานวนลูปทุกวัน ลองแบ่งเวลาไปเรียนรู้ทักษะใหม่ เช่น การตลาดออนไลน์ การสร้างแบรนด์ การลงทุน หรือภาษาอังกฤษ ขยันสร้างระบบ แทนที่จะทำทุกอย่างเอง ลองหาวิธีทำให้บางสิ่งทำเงินได้โดยไม่ต้องลงแรงทุกวัน ตัวอย่างเช่น สร้างคอนเทนต์ที่คนดูซ้ำได้ เขียนอีบุ๊กขาย สร้างหลักสูตรออนไลน์ ลงทุนในหุ้นหรืออสังหาให้เงินทำงานแทนเรา ขยันวางแผนระยะยาว คนขยันถูกที่มองไกลกว่ารายได้รายวัน เขาจะถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำวันนี้ จะพาฉันไปที่ไหนในอีก 3 ปีทำไมคนส่วนใหญ่ยังขยันผิดที่ เพราะเราเติบโตมากับระบบที่สอนให้เชื่อฟังมากกว่าคิดวิเคราะห์ เราถูกสอนให้เป็นแรงงานมากกว่านักวางแผน อีกอย่างคือ ความจนทำให้เราหวังผลเร็ว เราต้องการรายได้ตอนนี้จนไม่มีเวลามองภาพใหญ่ และสุดท้าย เราไม่เคยถูกสอนว่า ขยันอย่างไรให้รวย สรุป ขยันให้ถูกกลยุทธ์ แล้วรวยตาม ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าเหนื่อย พยายามทุกอย่างแล้วแต่ไม่ก้าวหน้า อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าไม่ดีพอ แต่อยากให้ถามตัวเองแบบลึกๆ เรากำลังขยันถูกที่หรือเปล่า สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้สร้างรายได้แบบทวีคูณในอนาคตได้ไหม ถ้าฉันหยุดทำวันนี้ รายได้จะยังเข้ามาหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ อาจเป็นเวลาที่ต้องปรับทิศทางแล้วครับ ฝากข้อคิดก่อนจบตอน ขยันเป็นคุณสมบัติที่ดี แต่ถ้าขยันไม่ถูกจุด มันจะกลายเป็นการย้ำความล้มเหลวแบบซ้ำซากจำไว้นะครับ ความรวยไม่ได้มาจากการทำงานหนัก แต่เกิดจากการคิดให้ลึก ลงมือทำให้ถูก แล้วทำอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามรายการอาหารสมอง และแชร์ตอนนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ